สำหรับท่านที่เกิดในพุธกลางคืนนะคะ หน้าที่การงานมีเกณฑ์ได้โยกย้ายเปลี่ยนงาน นะคะ เดินทางไกล นะคะ ในองค์กรของคุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย แต่เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปตำแหน่งใหม่หรือไปที่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ถ้าใครตกงานก็จะได้งาน ใครสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ค่ะนะคะ ไปต่อเรื่องการเงิน วันนี้คนวันพุธกลางคืนมีเกณฑ์เดินทางไกลนะบางท่านไปต่างประเทศ บางท่านไปต่างจังหวัด บางท่านอาจจะเดินทางไปงานขาวดำนะคะ หรือไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยนะคะ ไปต่อนะคะ เรื่องการเงินตึงมือน่าดูนะคะ แต่ยังไงการเงินของคุณยังมีของเก่าเยอะนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เอาอยู่นะคะ แก้ไขได้ ส่วนความรักนะคะ ถ้าใครยัง move on ไม่ได้ มีเกณฑ์ว่าจะจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ จะกลับมาดีกันนะคะ ถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกอย่างก็ยังราบรื่นดีนะคะ เรื่องความรักนะคะ ส่วนคนโสด จะได้เจอคนที่มีบุญวาสนาต่อกันนะคะ หรือจะได้เจอกันในงาน บุญงานกุศลนะคะ หรือเป็นการที่ วันนี้มีเกณฑ์ได้รวมตัวหมู่ญาตินะคะ อาจจะได้เจอคนถูกใจนะคะ ไปต่อเรื่องสุขภาพ สุขภาพวันนี้ให้ระวังหัวเข่าและปวดหลัง นะ บางท่านอาจจะนัดคุณหมอนะคะ มีเกณฑ์ได้ถึงผ่าตัดเล็กๆเลยนะ แต่ยังไงนะคะ สุขภาพคุณก็จะได้รับการดูแลอย่างดีนะคะ สุขภาพวันนี้หัวเข่า หลัง นะคะ ปอดหลอดลมภูมิแพ้ระวังโรคเก่ากำเริบด้วยนะคะ ความเครียดความดันนะคะ ไปต่อเรื่องการทำบุญเสริมดวงทำบุญกับ ศพ ทำบุญกับผ้าห่อศพทำบุญกับโลงศพทำบุญกับผู้ยากไร้ การมูการไหว้เทพที่อยู่อาศัยศาลหลักบ้านศาลหลักเมืองทำบุญกับเทพเทวดานะคะ เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิเทวานะคะ หรือทำบุญกับโรงพยาบาลเนาะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทำจิตให้เป็นกุศลนะคะ โชคลาภวันนี้มีโชคมีลาภจากอายุคนเจ็บคนจาก หรือมีโชคจากบัตรคิวต่างๆ เลขคำนวณเลขใกล้ตัวนะคะ1311 แล้วก็20 หรือเลขเก่าคือสื่อนำโชคนะคะ วันนี้สีเสริมดวงให้ใส่ดำกับแดงนะคะ พุธกลางคืนจะมีอำนาจมีบารมีนะคะ วันนี้มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจบางท่านนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องคดีความเกี่ยวกับรถยนต์นะคะอ่ะอย่างใดๆนะคะเคลียร์ได้นะคะ ถ้าเกี่ยวกับเอกสารเนี่ยเคลียร์ได้ การสอบการเลื่อนขั้นการสมัครงานผ่านนะคะ ถือว่าทุกอย่างยังราบรื่นนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะการเดินเนี่ยหัวเข่านะคะ แล้วก็ปวดหลังนะคะถ้าใครมีโรคประจำตัวก็ระมัดระวังโรคเก่าจะกำเริบด้วย ดูแลสุขภาพด้วยอย่าทำแต่งาน วันนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางแต่เช้าเลยนะคะ ใดๆนะคะ อาจจะได้รวมตัวหมู่ญาติวันนี้อาจจะได้ไปยุ่งเกี่ยวกับโรงพยาบาล นะคะ หรือว่าจะได้ข่าวคนเจ็บคนป่วยนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ขับรถขับราอย่าลืมพกใบขับขี่นะ อย่าลืมต่อใบขับขี่ด้วยเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับรถเนี่ยนะคะ พุธกลางคืนโชคดีจ้ะ